มา นี่นะคะ
ค่ะ
อ่ะห้าห้าสี่สามสอง
พี่เอค่ะเมื่อวานกับเหตุการณ์
พี่เป้ยค่ะ
อ๋อ เมื่อวานเรื่องไหนคะ
พี่เป้ย
อ๋อพี่เป้ย
ตกใจไหมครับพี่
คือพี่เออ่ะคือพี่เอเมื่อวานนะคะคือเราต้องทาง organize บอกว่าให้พี่เอต่อคิวสัมภาษณ์อย่างเนี้ยก็คือเราเป็นเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็เลยสัมภาษณ์คนสุดท้ายก็เลยต่อคิวคนแรกก็เหมือนพี่พีกับพี่แก้มบุ๋มคนที่สองก็อ่ะแล้วพี่เป้ยแล้วเราต่อคิวจากพี่เป้ยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเราก็ทักทายแขกในงานเนี่ยเนี้ยค่ะภาษาดาราน้องใหม่แล้วก็เสร็จปุ๊บพี่เป้ยเออ น้ำตาไหลวิ่งออกมาอย่างเนี้ยค่ะเราฐานะผู้ใหญ่ในวงการอย่างเนี้ยค่ะต้องเข้าไปหาลูกอย่างเนี้ยก็บอกพี่เป้ยเดี๋ยวเราโดยไม่ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นก็เอากระดาษทิชชู่ซับน้ำตาอย่างเนี้ยค่ะ
ตอนนั้นพี่เอตกใจไหมคะ
ตกใจค่ะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น้องๆนักข่าวมากระซิบให้ฟังว่าเหมือนถามคำถามอะไรไปแล้วพี่เป้ยแบบว่าเหมือน เหมือนกรี๊ดแล้วก็น้ำตาไหลอย่างเนี้ยค่ะนั่นแหละค่ะพี่เอก็ดูแค่นี้เองโดยไม่รู้เหตุการณ์อะไร
จี๊ดในใจ ก่อนหน้านี้พี่เอมีรู้มาก่อนไหมคะพี่เป้ยเคยปรึกษาหรือคุยกับพี่เอมาก่อน
มาก ไม่เคยทราบไม่ไม่ทราบอะไรเลยค่ะเหมือนพี่เอต่อแถวเพื่อจะสัมภาษณ์นักข่าวต่อเลยได้ยืนต่อจากพี่เป้ยเลยได้อยู่ติดกันก็เลยได้แบบว่าได้ปลอบใจพี่เป้ยอย่างเนี้ยค่ะแล้วพี่เอก็ต้องสัมภาษณ์น้องๆนักข่าวต่อก็เลยบอกพี่ๆทีมงานว่าช่วยดูแลพี่เป้ยดูแลพี่เป้ยหน่อยอย่างเนี้ยเอาพี่เป้ยไปส่งที่รถอะไรแบบเนี้ยค่ะทีมพี่หน่อยปณชิตาที่เราเปิดตัวดีลูโพสเมื่อวานนะคะก็เลยเอาคนไปส่งเลยประมาณนี้ค่ะ
อ่า แล้วแล้วพอข่าวออกไปแล้วได้เห็นเหตุผลเห็นเหตุผลแล้วใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเป้ย
พี่เอยังไม่ได้อ่านเลยค่ะกลับถึงบ้านก็นอนเลยแล้วก็น้องๆมาสัมภาษณ์
อธิบายให้ฟังไหมคะคือมันก็เกิดเรื่องมาจากว่าเออเออเป้ยเขาก็เออรู้สึกว่า
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่โอเคถูกเพิ่ม
ไม่โอเค
ค่ะค่ะค่ะ
โบท
คือเหมือนถูกด้อยค่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่เอรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการคุยกันตกลงกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่เป้ยแล้วก็แบบว่าเราสำหรับสำหรับพี่เออะค่ะในฐานะที่ตัวเองทำละครแบบนี้ค่ะพี่เอก็ก็จะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่เอก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้างแต่พี่เอพูดในตัวอย่างของพี่เออะค่ะเวลาพี่เอทำงานเหมือนเราเล่นซีรีส์วายตอนนี้พี่เอทำเรื่องรักสาบสูญแบบนี้ค่ะเวลาพี่เอจะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์อย่างเนี้ยค่ะว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังไงอย่างเนี้ยค่ะถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายนักแสดงและทางฝ่ายผู้กำกับแต่ถ้าเราคอมโพรไมซ์ไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้นเพื่อจะไม่ให้ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะอันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลยเพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นแต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆอย่างนี้ค่ะนะคะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่เอใช่ไหมคะกับการที่ อ่า มีการเพิ่มบทอะไรอย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยส่วนมากพี่เอหาเงินอยู่หลังบ้านไม่ค่อยไปหน้ากองเท่าไหร่เหมือนละครรักสาบสูญพี่เอก็ขายของทั้งวันไม่ได้ไปที่กองแต่พี่เอก็บอกกับทางกองอะค่ะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเป็นหลักไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็จะพูดแบบนั้นแล้วก็ให้มันไปกันได้เพราะเราไม่ได้ทำละครเรื่องเดียวอะค่ะเราต้องทำไปอีกยาวอะมันคืออาชีพในชีวิตจริงไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เลยบอกทีมงานประมาณนี้ค่ะนะคะ
แสดงว่าการพูดคุยกับนักแสดงผู้จัดผู้กำกับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนกัน
ค่ะมันก็ต้องตกลงกันทุกอาชีพอะค่ะไม่ใช่อาชีพนักแสดงเหมือนเราทำสัญญาอะไรคู่ค้าคู่ขายอย่างเนี้ยเหมือนเป็นแม่ค้าค่ะไปทำสัญญาเช่าที่กับห้างอย่างเนี้ยค่ะเราก็ต้องชัดเจนเหมือนเราไปดูที่ในห้างแล้วมันไม่เหมือนกับที่เราเอ่อดูในรูปอะไรเนี้ยเราก็ไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอว่ามันต้องสำคัญคือข้อตกลงซึ่งกันและกันอย่างเนี้ยค่ะแต่พี่เอไม่ว่าใครไม่ว่าคนอื่นเลยนะคะพูดในมุมตัวเองหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
พอเห็นน้ำตาของน้ำตาของพี่เป้ยค่ะผู้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วร่วงหลุดออกมาน้ำตาของผู้หญิง
ค่ะ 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 ก็ตกใจอย่างเนี้ยค่ะเอ็นดูพี่เป้ยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ยเราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซับแล้วก็กลัวเครื่องสำอางจะแบบซับไม่สวยไม่เหมือนช่างอย่างเนี้ยค่ะก็บอกพี่เป้ยขาเอากระดาษทิชชู่แล้วพี่เป้ยซับเองได้ไหมคะพี่เอกลัวว่าซับไม่เป็นเหมือนช่างไงประมาณนี้ค่ะ
สงสารไหมคะ
เห็นใจเห็นใจ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูทุกคนอย่างเนี้ยค่ะน้องๆกันอย่างเนี้ยค่ะแต่ทุกอย่างก็แล้วก็ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านพี่เอว่าสุดท้ายจบที่คอมโพรไมซ์อะค่ะดีที่สุดเอเดียค่ะประมาณชนี้
พี่เป้ยบอกพี่เป้ยบอกว่าทำงานมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยพี่
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ค่ะ
เอในฐานะที่รู้จักพี่เป้ยมานานพี่เป้ยเขาเป็นคนยังไงคะ
ค่ะ น่ารักค่ะพี่เป้ยน่ารักมากเราก็เราก็ค้าขายด้วยกันด้วยอย่างเนี้ยค่ะหลายๆอย่างพี่อะรู้จักของพี่เป้ยในมุมของเป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ในมุมทำงานเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยเป็นผู้จัดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มุมน้องพี่เป้ยเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะที่พี่เอสัมผัสอย่างเนี้ยและพี่เอว่าทุกคนอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหรอกค่ะทุกฝ่ายพี่เอมั่นใจอย่างเนี้ยค่ะแต่สุดท้ายตอนจบทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกันอันนี้พี่เอไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะคะแค่นี้ก่อนได้ไหมคะพี่เอกลัวนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ อ่ะ อ่ะใน part ของพี่เอบ้างอ่ะให้กำลังใจให้ใจ
ค่ะ ให้กำลังใจก็คือ ทุกๆอย่างอะค่ะมันจะมีจุดที่เราเจอกันพอดีอย่างเนี้ยค่ะขอให้เจอจุดที่เจอกันพอดีนะคะขอบคุณค่ะอย่างเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่ะพี่เอคะก็บัญชีม้าเนาะ
เหงื่อแตกเลยเนี่ยลูกขาเหงื่อแตกเลยขอซับเหงื่อหน่อยได้บอกค่ะเวลาคุยเรื่องคนอื่นแม่จะเหงื่อแตกเลยเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เออ
งานแฟร์ตอนนี้ก็คือศิลปินดาราคนเขากลัวบัญชีม้า
ค่ะ
เออ
มากๆ
อ๋อ
พี่เอเรา
พี่เอ
ค่ะ
ระวัง
รู้สึกยังไงบ้างตระหนัก
ยังไงบ้างคะกระทบ
คือ
ยังไงบ้าง
ไหมคะ
อ่ะอ่ะ
คืออัน
แม่ต้อง
ขอขออนุญาตซับหนึ่งทีนะลูกอ่ะเห็นไปถามเรื่องคนอื่นเหงื่อแตกเลยอ่ะ <laughs> ถามเรื่องพี่เออะเหงื่อไม่แตกแต่พูดถึงเรื่องคนอื่นพี่เอกลัว
เอ่ อ
ใต้ใต้ปาก
คนขายของต่างๆเขาค่อนข้าง
ใช่
กระทบกันเยอะ
จะกลัวมาก
พี่เอเดี๋ยวว่าแต่คนอื่นเลยพี่เออ่านข่าวเมื่อคืนพี่เอก็ยังกลัวเลยอ่ะพี่เอบอกว่าฉันจะต้องบล็อกทุกคนไม่ให้โอนเงินหาฉันแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันกลัวไปหมดเหมือนกันเนี่ยเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนอะค่ะหาข้อมูลที่ดีแล้วก็ถูกต้อง
มาก อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ป้องกันตัวเองให้ถูกต้องเนี่ยพี่เอก็กำลังหาวิธีตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะกลัวกันทุกฝ่ายเลยเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อย่างพี่อาร์ตแกก็รับแต่เงินสดแล้วของพี่เอล่ะพี่เอ
เออคือจริงๆอ่ะมันมันจะทำแบบนั้นมันมันยากอะค่ะคนเรามันก็โอนเงินทั้งสแกนเนี่ยเนี้ยมันง่ายมันไวอะค่ะยิ่งงานแฟร์มันต้องการคนผลัดเปลี่ยนเร็วๆอย่างเนี้ยค่ะบางทีเนี่ยพี่เอก็เลยอาจจะปรึกษาทีมงานว่าเราจะมีวิธีป้องกันยังไงพี่เอฝากผู้ใหญ่นะคะช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะเราแบบหาเช้ากินค่ำอะนะบางทีแบบว่าเอ็นดูเราบางทีถ้าเขาไม่ผิดอะไรแบบเนี้ยก็ช่วยให้เขาแบบว่าเร็วๆเหมือนกับเราเป็นโรคกลัวอยู่ด้วยเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยก็เลยทำยังไงป้องกันยังไงอย่างเนี้ยทำยังไงให้มองสามร้อยหกสิบองศาแล้วให้มันปลอดภัยที่สุดอย่างเนี้ยถ้ามองไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาข้างหน้าป้องกันแต่คนมาซื้อแต่เราก็ต้องป้องกันให้ผู้ใหญ่ที่ดูแลด้านรับผิดชอบด้านนี้ค่ะทั้งตำรวจทุกคนมาเข้าใจพ่อค้าแม่ขายเห็นอกเห็นใจเงินลงทุนพรุ่งนี้หาเช้ากินค่ำซื้อกะปิน้ำปลามาทำเครื่องปรุงอะไรอย่างเนี้ยค่ะเห็นใจพวกเราด้วยเพราะเราพี่เอเป็นหลายอาชีพเลยคะพี่เอเลยเข้าใจแม่ค้าพ่อขายแล้วเข้าใจทุกอย่างเลยอย่างเนี้ยค่ะน้องๆก็เหมือนกันนะคะนักข่าวระวังด้วยนะคะเดี๋ยวทำข่าวแล้วคนเอินเงินมาให้นะคะบัญชีม้าก็โดนบล็อกเหมือนกันนะลูกขาไม่ใช่แค่แม่ขา
แบบนั้น โดน โดนบล็อกอ่ะ
อย่างที่ผ่านมาร้านทางร้านเครือพี่เอหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยโดนบ้างไหมคะ
แม่ค้า ค่ะ ตอนนี้อะ
โอนแบบสลิปปลอมต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้มีแต่พวกตอนแรกๆที่พะโล้ขายดีมากๆอะค่ะก็มีมิจฉาชีพทำเพจปลอมอะไรอย่างเนี้ยค่ะแต่เขาก็ต้องตั้งบัญชีของเขาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะผู้ใหญ่ทางด้านข้าราชการที่เขาดูแลความปลอดภัยเขาต้องระวังแล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยคือทุกอย่างต้องระวังซึ่งกันและกันอย่างเนี้ยค่ะนะคะป้องกันดีกว่าแก้เดี๋ยว
เออ
อืมตอน
ค่ะนะคะ
พี่เอ
นี้ที่หาทางออกยังไม่ได้ มันเหมือนระเบิดเวลาไหมคะว่ามันอาจจะถูกบล็อกตอนไหนก็ได้อะพี่เอ
ค่ะพี่เอว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่น่าจะหาวิธีที่จะแก้ไขคลี่คลายให้มันดีที่สุดได้เพราะพี่เอว่าตอนนี้เดือดร้อนกันทุกฝ่ายค่ะเดือดคนที่โดนก็คือคนที่โดนบล็อกก็เดือดร้อนอ่าธนาคารก็โดนว่าก็เดือดร้อนตำรวจก็เดือดร้อนเพราะว่าเพราะฉะนั้นต้องล้อมวงแล้วก็ทำยังไงให้เจอกันตรงกลางให้มันคอมโพรไมซ์แล้วก็จบทุกอย่างพี่เอว่าแล้วให้มันไวที่สุดแล้วสถานการณ์มันจะได้คลี่คลายแล้วธุรกิจจะได้เดินต่ออย่างนั้นอ่ะคนขายของก็ไม่อยากขายคนซื้อก็กลัวตำรวจก็ทำงานยากแบงก์ก็เหนื่อยอย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจอกันตรงกลางแล้วมานั่งคุยกันแล้วเคลียร์จบอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
การเคยโดน
เหมือนที่เล่าเมื่อกี้ว่ามีแต่แบบว่ามิจฉาชีพเพจปลอมพี่เอก็ไปแจ้งเอ่อทางหน่วยไซเบอร์อย่างเนี้ยค่ะว่าช่วยแบบว่าเพจนี้ไม่ใช่นะคะไปเปิดไม่ใช่อย่างเนี้ยเราก็แจกแจงไปทำจดหมายอย่างเนี้ย
แต่จำนวนเงินไม่เคยเสียใช่ไหมครับพี่เอ
ยัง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 ไม่อย่างเนี้ยค่ะคือหมายถึงว่าพี่เอพี่เอก็ไม่ได้รับรู้เรื่องหลังบ้านแต่พี่เอรู้หน้าบ้านว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็จะแก้ไขแค่เหตุการณ์ที่พี่แก้ไขแต่ส่วนข้างหลังบัญชีหรือว่าเลขามือขวามือซ้ายเขาก็ไปเคลียร์กันเองอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ตอนนี้พี่เอถ้าพี่เอก็จะมีการ
สำหรับที่บ้านพี่เอพี่เอก็บอกทางทีมงานไปแล้วว่าการอะไรรับเงินโอนอะไรนี้ดูดีๆนะคะเกิด
เออ
อันนั้นมันอาจจะทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างเนี้ยทุกคนก็ระวังกันค่ะนะคะ
เออ แต่ตอนหลังจากนี้ก็จะรับทั้งเงินสดแล้วก็สแกน
คือปกติจะรับแบบนี้อยู่แล้วอย่างเนี้ยค่ะเวลาเหมือนเราแฟร์ค่ะรับทั้งเงินสดด้วยสแกนด้วยแล้วก็โอนด้วยอย่างเนี้ยพี่เอก็กลัวเหมือนกันปัญหานี้จะเกิดขึ้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้
ป้องกันนะคะอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะแม่ค้าหาเช้ากินค่ำอย่างเนี้ยค่ะนะคะนะคะ
เอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เอถ่ายรูปก่อน
ได้เลยค่ะ
พี่เอขอ
พี่เอเสียบซ้ายไปเลย
อ่าได้เลย
พี่อย่าพิงนะระวังความนะ
ขออันนี้ก่อนนะคะโอเคพี่เอจ๋าโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
อ่าได้เลย
อ๋อ
ขอแล้วตั้ง
เอาไว้ก่อนครับ
โอเค พี่เอค่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
ลูกใส่แอปให้แม่ด้วยนะ
ใส่เลยใส่แล้ว
พี่เอจ๋า
ค่ะไปเบิกให้พี่บุ๋ม
ครับ ครับ
พี่เอพี่เอจ๋าต้อง
พี่เอกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามแน่นอนนะพี่เอนะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
ได้ค่ะได้ อมยิ้มพอยัง
อมยิ้มพอแล้วอ่ะพี่เอก็
โอเคสวยมาก
ก็นี้ก่อนนะคะ นะคะโอเคค่ะได้ค่ะ
ไว้พี่เอสวยมาก
พี่เอฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ไม่จริงจริงเหรอ
ไม่ตู
พี่เอขอแนวนอนนิดนึงนะคะต้องนี้ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นเหมยตู
ยิ้มค่ะยิ้มค่ะ
โอเค ขวามือขวามือ อ่ะโอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ คะเรียบร้อย ขอบคุณนะวันที่สองเจอกันด้วยนะขอนะขอนะ